ใส่เสื้อเบอร์สิบสองเล่นตำแหน่งกองหลัง ผนังทองแดงกำแพงหนุนหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เอาหัวใจรวมกัน แชมป์แห่งเกมลูกหนัง แชมป์แห่งแชมป์แชมป์แห่งไทยเราจะก้าวไปด้วยกัน โอ้ อะไรก็กูพอเข้าใจอยู่แต่เลือดนักสู้ต้องฝ่าต้องฟันจะนำชื่อไทยไปไกลกว่านั้นเป็นบุรีรัมย์เมืองแห่งกีฬา อะไรก็กูพอเข้าใจอยู่แต่เลือดนักสู้ต้องฝ่าต้องฟันจะนำชื่อไทยไปไกลกว่านั้นเป็นบุรีรัมย์เมืองแห่งกีฬา โอ้
สบายดี ยินดีต้อนรับทีมบุรีรัมย์
ชื่อบุรีรัมย์จะก้าวนำไปเข้าสู่เส้นชัยที่หนึ่งในเอเชีย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาจากหนองคายนะคะ
หนองคายนะคะ ขอให้พี่ๆบุรีรัมย์ได้ถ้วยแรกของปีค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ดีใจมากค่ะที่พี่ๆบุรีรัมย์มาแข่งที่แม่โขงอยู่เวียงจันทน์นะคะ ขอให้พี่ได้แชมป์ชัยชนะกลับมานะคะ กลับไปที่ประเทศไทยนะคะ เป็นถ้วยแรกของปีค่ะ
สู้ๆนะคะ
สบายดี อ่า มื้อนี้เนาะดีใจที่ว่าล้านช้างได้มาเตะกับบุรีรัมย์ที่อ่าเดินเจ้าอนุที่เวียงจันทน์จั่งใดก็เชียร์ล้านช้างนำกันเด้อมื้อนี้ม่วนแน่นอนล้านช้างสู้ๆ
สบายดี
สบายดี
อ่า พวกเราสองคนเป็นคนลาว แต่มักทีมบุรีรัมย์ พวกอ้ายเตะเก่งหลาย แต่ว่ามื้อนี้โคตรดีใจเลยที่บุรีรัมย์ได้มาเตะอยู่เวียงจันทน์ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อ สู้ๆเด้อเบิดทีมเลย
สบายดี
โดยสบายดี
สบายดี มื้อนี้เราก็ได้มาเชียร์ทีมล้านช้างยูไนเต็ดที่มาแข่งขันกับบุรีรัมย์
บุรีรัมย์โดยก็รู้สึกแบบดีใจโพดเลยที่ล้านช้างยูไนเต็ดได้มาถึงรอบชิงนี่แล้วก็รู้สึกแบบภูมิใจโพดหวังว่าแบบอ่าบุรีรัมย์และตัวอัน
ล้านช้าง
ล้านช้างยูไนเต็ดอ่าจะแข่งขันให้กันเต็มที่เนาะสู้ๆ
โดย โดยสู้ๆทั้งล้านช้างและบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
อ่า
โดยขอขอบใจ
ที่หนึ่งในเอเชีย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
สบายดี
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 พวกเฮาแม่นแฟนบาสบุรีรัมย์ที่อยู่ลาว มักในบุรีรัมย์ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่บุรีรัมย์มาเตะที่ลาว ครั้งแรกอะรู้สึกประทับใจ บุรีรัมย์ก็เป็นทีมที่เก่ง เล่นได้ดี ก็ปีนี้ก็อยากให้ทั้งสองทีมที่เจอกับล้านช้างสู้กันเต็มที่ เล่นให้ม่วน ขอให้ทั้งสองทีมสู้สู้
สบายดี มื้อนี้เนาะพวกเรามาเชียร์ทีมล้านช้างยูไนเต็ดเนาะพบกับบุรีรัมย์มื้อนี้พวกเรารู้สึกดีใจหลายเนาะที่มาเชียร์ก็ขอให้ทีมล้านช้างของเราสู้เต็มที่เนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมเนาะบ่ว่าจะเป็นล้านช้างกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนาะอ้าวหนึ่งสองสามสู้สู้
เอาหัวใจรวมกัน แชมป์แห่งเกมลูกหนัง แชมป์แห่งแชมป์แชมป์แห่งไทย เราจะก้าวไปด้วยกัน
สบายดี ข้อยกองเชียร์จาก สปป ลาว ที่ว่าเชียร์บุรีรัมย์ มื้อนี้ดีใจหลายที่ว่าเห็นบุรีรัมย์มาเตะบานกับตัวแทนประเทศลาว จากที่ว่าเคยเชียร์อยู่นำโทรภาพ มื้อนี้ดีใจหลายที่ว่าเห็นมาเชียร์มาเตะอยู่นี่ ขอขอให้มื้อนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู้ๆ
จะนำชื่อไทยไปไกลกว่านั้น เป็นบุรีรัมย์
สบายดี อ่า มื้อนี้ก็ดีใจที่ได้มาเบิ่งนัดชิงระหว่างล้านช้างกับบุรีรัมย์ เป็นแฟนคลับล้านช้าง อ่า แล้วก็เห็นช็อปบุรีรัมย์ก็เลยซื้อเสื้อเป็นที่ระลึก ขอให้ทั้งสองทีมก็ในมื้อนี้ก็สู้ๆกันอย่างเต็มที่
ในเอเชีย โอ้โหโอ้โห
<laughs>
ตำนานเมืองปราสาทหิน ดินแดนอีสานใต้ ให้โลกได้จารึกไว้ เมืองแห่งกีฬา ขุนพลซอกกราวโอ้ผนึกพลังยิ่งใหญ่ ปราสาทสายฟ้า สร้างชื่อ ลือไกล ในเอเชีย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์
ตั้งสมาธิด้วยกันหนึ่งสองสาม
อานนท์ อามรเลิศศักดิ์ เข้าไปเล่นแทน
ที่สุดแห่งใจคนคือมีน้ำใจนักกีฬาที่สุดแห่งความศรัทธาคือแพ้ชนะไม่ทิ้งกันเป็นหนึ่งเดียวรวมหัวใจปราสาทสายฟ้าสมญานามคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ยูไนเต็ด หนทางยาวไกล เราไม่ท้อไม่หยุดเดินแข็งแกร่งเพียงใด เราก็พร้อมสู้เผชิญ มีเธอและมีฉันหนทางสู่ฝันไม่ยากเกิน จับมือกอดคอรวมกันเดิน ประกาศศักดิ์ศรีบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ที่สุดแห่งใจ คนคือมีน้ำใจนักกีฬาที่สุด